สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน แล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับเป็นความพร้อมก่อนเกมนะครับที่เราจะมีโปรแกรมเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็เป็นบทสัมภาษณ์แรกหลังจากที่มีการยกเลิกการฝึกซ้อมแล้วก็ เลื่อนการแข่งขันไปก่อนหน้านั้นนะครับ ราล์ฟ รังนิกเนี่ยมีการอัปเดตอย่างไรนะครับตอนนี้ภาพรวมเนี่ยราล์ฟ รังนิกบอกว่า เราเนี่ยมีสภาพทีมที่ดีขึ้นแล้วนะครับมีการลงซ้อมแบบต่อเนื่องนะ ซึ่ง จะพูดได้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย เรามีปัญหาครับคือนักเตะบวกกับผู้รักษาประตูเนี่ยมันมีทีมที่เล็กลงอย่างชัดเจนนะครับ มันก็มีเรื่องของผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แล้วก็นักเตะเนี่ยมาลงซ้อมไม่ได้ ทำให้เราเนี่ยต้องมีการปิด เรื่องของการฝึกซ้อมกันไปสนามการฝึกซ้อมกันไปนะครับแล้วก็มีการเลื่อนการแข่งขันนะครับ จนพอทำให้ทุกอย่างมันเคลียร์เสร็จสิ้นเรียบร้อย พอกลับมาเราก็เร่งการฝึกซ้อมทันทีฝึกซ้อมแบบวันต่อวันแบบต่อเนื่องนะครับซึ่งตอนนี้พอมาเช็คดูดีสภาพทีมเนี่ยกลับมาสมบูรณ์แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ขาดก็เพียงแต่อาจจะเป็นในรายของปอป็อกบานะครับ ตอนนี้ ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า คนแล้วครับจากตอนแรกเนี่ยก็ประมาณไม่ถึง สิบห้า คนนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของผลกระทบเข้ามาเล่นงาน แล้วก็จะมีการฝึกซ้อมก่อนช่วงหยุดคริสต์มาสด้วยนะครับแล้วพอมีการหยุดช่วงคริสต์มาสเสร็จปุ๊บก็จะมาลงซ้อมอีกครั้งหนึ่งก่อนเกมที่เราจะพบกับนิวคาสเซิลนะ ภาพรวมทรงเรื่องของทีมเนี่ยดีมากๆฝึกซ้อมก็ได้ดีเช่นเดียวกันแล้วก็ตอนเนี้ย รังนิกยังบอกเลยครับว่าตัวเลือกเนี่ยมันมีเยอะมากๆครับทำให้ลำบากมากนะในเรื่องของการเลือกที่จะใครที่จะลงเล่นนะในเกมพบกับนิวคาสเซิลนะครับนี่คือการอัปเดตสภาพทีมนะครับและนอกจากนี้ครับทางราล์ฟ รังนิกเนี่ยก็ได้ออกมากระตุ้นนักเตะภายในทีมนักเตะทุกๆคนนะครับว่าให้ไปฉีดวัคซีนเพื่อกันโควิดได้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการป้องกันคนรอบข้างด้วยแล้วก็ตัวของนักเตะเองนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่านักเตะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแต่อาจจะมีบางรายที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับโอเคแหละ อย่างชัวร์ๆเนี่ยก็คือต้องฉีดวัคซีนไว้ก่อนนะเพื่อเป็นการป้องกันนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับนะ สองถึงสาม เข็มก็ว่ากันไปเพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อไว้ก่อนจะเป็นเรื่องดีมากกว่านะครับ นอกจากนี้ครับเรื่องของการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับ ราล์ฟ รังนิกก็ยังได้มีการเรียกร้องนะครับไปยังพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้มีการอนุญาตเปลี่ยนตัวสำรองได้ถึงห้าคนนะครับ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระนักเตะที่จะต้องแบกรับกับสถานการณ์ช่วงโควิด สิบเก้า แล้วก็โปรแกรมรวมทั้งโปรแกรมที่มันอัดแน่นในช่วงของโควิดแบบนี้แล้วก็เป็นช่วง Boxing Day แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีการเปลี่ยนนักเตะแบบห้ารายเนี่ยนะฮะมันอาจจะทำให้นักเตะรายดังกล่าวที่เราใช้เป็นประจำเนี่ยอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บอาจจะเกิดอาการล้าได้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ช่วงของโควิดเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าถ้าเกิดช่วงไหนมันมีโควิดเล่นงานสโมสรเนี่ยการฝึกซ้อมก็อาจจะติดขัดด้วยนะครับมันก็จะมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลือกในการลงเล่นนะครับโอเคนี่คือภาพรวมนะฮะแถมทั้งเรื่องของฮันนิบาลเมบรีนะครับราล์ฟ รังนิกเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้ด้วยนะครับซึ่งราล์ฟ รังนิกบอกว่าเขาเนี่ยได้มีการติดตามผลงานของฮันนิบาลเนี่ยในช่วงทีมชาติมานะครับช่วงโปรแกรมทีมชาติที่ผ่านมานั่นแหละที่ฮันนิบาลเนี่ยหายไปไม่ได้แบบมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าไปรับใช้ทีมชาตินะครับนะแล้วก็ตอนนี้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วกลับมาร่วมซ้อมได้แล้วนะครับซึ่งราล์ฟ รังนิกบอกว่ารอดูกันนะครับเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมซึ่ง รูปภาพที่ปล่อยกันออกมาเนี่ย กับนักเตะหลายๆคนที่มีการอัพนะภายในทีมนะที่มีการอัพโซเชียลเนี่ยจะเห็นว่าฮันนิบาลเนี่ยอยู่ในชุดการฝึกซ้อมชุดนั้นด้วยนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมแหละ แล้วก็เรื่องของหลังจากเนี้ยจะมีโอกาสลงไหมอะไรอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่า ก็น่าจะมีโอกาสครับก็อยู่ที่การฝึกซ้อมของเขาด้วยนะครับการเตรียมตัวเตรียมซ้อมร่างกายแต่ว่าแต่ว่ามันก็น่าเสียดายอยู่นะครับเพราะว่าฮันนิบาลเนี่ยมีโปรแกรมทีมชาติอีกครั้งครับในช่วงต้นปีหน้านะครับหรือว่าในช่วงมกราคมนะครับเป็นศึกแอฟริกันคัพนะครับออฟเนชั่นนั่นเองนะ ก็รอติดตามผลงานหลังจากนี้แหละอาจจะได้ใช้ช้าหน่อยนะครับจริงๆราล์ฟ รังนิกเขาก็บอกว่าเขาชอบนะเกี่ยวกับดาวรุ่งรายนี้ครับนะ ก่อนหน้านั้นก็มีการผลักดันในรายของอีลองก้ามาแล้วเนาะมีการแบบว่ามาถึงชอบเลยอะไรประมาณนั้นนะ ส่วนเรื่องราวของจอห์นเมอร์ทัฟแล้วก็ เกี่ยวกับผู้จัดการทีมรายใหม่กันหน่อยแล้วกันนะครับซึ่งจอห์นเมอร์ทัฟผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอลของแมนยูเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปลดโอเลกุนนาร์โซชานะครับพอปลดแล้วแมนยูมีการรีบเร่งหาผู้จัดการทีมรายใหม่ทันทีไหมหรือว่าอะไรอย่างไรเกี่ยวกับการทำงานนั่นแหละ ซึ่งจอห์นเมอร์ทัฟเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์นะครับประโยคเปิดมาเนี่ยทำให้มีการคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ จอห์นเมอร์ทัฟเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ทาบทามผู้จัดการทีมคนไหนก่อนที่โอเลกุนนาร์โซชาจะออกจากตำแหน่งเลยนะครับ ด้วยความเคารพที่มีต่อตัวของโอเล่เองแผนของเราในเวลานั้นเนี่ยก็คือการมองหากุนซือชั่วคราวที่มีประสบการณ์แล้วก็ราล์ฟ รังนิกเนี่ยก็เป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งที่ชัดเจนสำหรับเรานะครับ ทีเนี้ยพอประโยคนี้ออกมานะครับ แฟนบอลเนี่ยก็ มีการคอมเมนต์กันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยสิ่งที่ทางแมนยูทำเนี่ยทางบอร์ดแมนยูทำเนี่ยโอเคจะเข้าใจดีว่าเป็นการให้เกียรติต่อโค้ชไหมโดยที่ไม่ได้แบบ วางแผนว่าจะหาคนมาเสียบแทนอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ได้มีอะไรคิดอยู่ในใจอะไรประมาณนั้นนะหรืออีกมุมหนึ่ง มันก็มองได้ว่าบอร์ดของแมนยูเนี่ยไม่รู้จักที่จะวางแผนไว้ล่วงหน้าเหรอนะครับว่าถ้าเกิดอนาคตของโอเล่เป็นแบบนี้ เราควรที่จะมองหาผู้จัดการทีมเอาไว้ก่อนไหมอะไรอย่างไรนะครับนะก็เป็นการคอมเมนต์กันเกี่ยวกับเรื่องนี้สองเรื่องนี้แหละนะ เกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของราล์ฟ รังนิกด้วยนะครับที่มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยแฟนผีมองว่าเหมือนกับบอร์ดของแมนยูเนี่ยไม่มีการเตรียมการกันเอาไว้ก่อนนะครับทั้งที่โอเล่เนี่ยก็กระท่อนกระแท่นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับอย่างที่เราทราบกันนะแทนว่าจะเริ่มที่จะมีการมองหาเริ่มที่จะมีการเคาะกันแล้วว่าถ้าเกิดโอเล่มันไม่ได้จริงๆก็ต้อง มองคนนั้นคนนี้ไว้นะแต่อันนี้คือแบบดูจากทรงของจอห์นเมอร์ทัฟเนี่ยบอกว่าไม่ได้เตรียมการเอาไว้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่แฟนบอลเนี่ยคอมเมนต์ไป ทางด้านนี้ซะเยอะนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของการเสริมทัพนะครับหรือว่าโครงสร้างการสรรหานักเตะ หรือว่าปรับเรื่องของการสรรหานักเตะเข้ามาใหม่รายใหม่รายเก่าก็ว่ากันไปนะครับ รวมทั้งการเปลี่ยนถ่ายต่างๆทั้งชุดเยาวชนนะครับ ก็คือเรื่องการเสริมทัพนั่นแหละพูดกันง่ายๆนะ จอห์นเมอร์ทัฟเนี่ยก็บอกนะครับว่าเราเนี่ยมีโครงสร้างทางด้านฟุตบอลที่ดีอยู่แล้วในตอนนี้ครับ ด้วยบทบาทของผมแล้วก็ดาร์เรนเฟลตเชอร์ที่ทำหน้าที่เป็นผอ.ทางด้านเทคนิคเนี่ย มันทำให้ทีมเนี่ยมีเสถียรภาพนะครับในช่วงนี้ ซึ่งมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะครับ กระบวนการการสรรหาของเราเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงเรื่องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเยาวชนการลงทุนของเราในส่วนต่างๆเหล่านี้ ก็จะมีการ เน้นผลแบบระยะยาวนะครับ นะนี่คือภาพรวมนะที่จอห์นเมอร์ทัฟเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์มา ทั้งเรื่องของการวางแผน ก่อนที่โอเล่จะโดนปลดนะครับแล้วก็เรื่องของการเสริมทัพนโยบายต่างๆก็มีการยกเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีการพัฒนาปรับรูปแบบการซื้อนักเตะอะไรอย่างไรก็ดูทิศทางการเสริมทัพหลังจากนี้แล้วกันนะครับว่าจะออกมาทรงไหนนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของเจ้าหนูแอนโทนี อิลองกานะครับ ล่าสุดทางสโมสรแมนยูก็ มีการตัดสินใจต่อสัญญาแอนโทนี อิลองกาครับแนวรุกดาวรุ่ง ของทีมต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ พร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีด้วยกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าเป้าหมายสูงสุดก็คือผมต้องการลงเล่นให้กับสโมสร Manchester United นะครับนี่คือสิ่งที่ผมเนี่ย คาดหวังมาโดยตลอดนะครับ มาตรฐานที่สูงมากขึ้นกว่านี้นะครับแต่สัญญาณตอนนี้ก็เป็นอีกช่วงเวลาสำคัญในเส้นทางอาชีพของผมเช่นเดียวกันด้วยนะ แล้วก็เจ้าตัวบอกว่าจะทุ่มเท แล้วก็อุทิศตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินร้อยอีกนะครับให้กับสโมสรแห่งนี้ด้วยนะก็รอดูการพัฒนาของดาวรุ่งรายนี้ครับมีการประกาศยืนยันชัดเจนแล้วจากเว็บไซต์สโมสรนะครับ แล้วเหมือนกับเป็นดาวรุ่งที่ลาฟดังนิกชอบด้วยนะหลังจากนี้ก็น่าจะได้เห็น ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เพิ่มขึ้นได้รับโอกาสเพิ่มขึ้นด้วย ส่วนเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะครับ ทาง บูบาก้าคามาร่าเนี่ยนะครับมีรายงานล่าสุดนะจากสื่อฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะ ก็มีการรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้มาร์เซย์เนี่ยยินดีที่จะปล่อยคามาร่าออกจากทีมทันทีนะครับในช่วงมกราคมแล้วก็ตอนนี้สโมสรที่ มีการให้ความสนใจก็สามารถยื่นเข้ามาได้ทันทีนะครับ มาร์เซย์พร้อมรับฟัง แล้วก็พร้อมปล่อยในช่วงมกราคมเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยในช่วงหลังจากจบซีซั่นเนี่ย มันไม่ได้งบประมาณไงไม่ได้เงินค่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นขอปล่อยเลยดีกว่าซึ่ง นอกจากแมนยูครับเอซีมิลานเป็นคู่แข่งที่ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับแมนยูมากในเรื่องการคว้าตัวกามาร่านะครับติดตามมาดู อีกข่าวหนึ่งก็คือเรื่องของอองโตนี่มาร์ซิยาลครับตามรายงานออกมาจากเอสตาดิโอเดบอติโวเนี่ยนะครับมีรายงานออกมานะฮะว่าการย้ายของอองโตนี่มาร์ซิยาลเนี่ยไปสู่เซบีย่าเนี่ยในช่วงตลาดช่วงมกราคมเนี่ย มันมีปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือเซบีย่าจริงจังนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวนะที่อาจจะมองว่าสูงจนเกินไป เม็ดเงินค่าเหนื่อยที่เซบีย่าอาจจะสู้ไม่ไหวนะครับก็เลยทำให้ดีลเนี่ยล่มกันไปก่อน ล่มตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าจะมีเรื่องของการล่มแล้วก็ไม่เอาอีกเลยนะมันยังพอมีเวลาครับ คือเซบีย่าเนี่ยเขาเล่นที่จะเจรจาก่อนตลาดเปิดนะครับ แล้วทีเนี้ยมันก็ยังมีเวลาอีกตั้งหนึ่งเดือนเต็มๆให้เจรจากัน นะเพราะฉะนั้นยังมีเรื่องของการแก้ไขข้อเสนอได้อยู่นะครับรอบนี้อาจจะแป๊กแต่ว่ารอบหน้าอาจจะได้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็มีการรายงานคล้ายๆกับ นักข่าวดังๆของอังกฤษครับที่มีการรายงานกันออกมาว่าเซบีย่าจริงจังนะแล้วก็มีการยื่นข้อเสนอกันเข้ามานะแต่ว่าปัญหาก็คือนี่แหละครับ มาซิยาต้องยอมลดค่าเหนื่อยด้วยต้อง มีการลดค่าตัวด้วยสำหรับแมนยูนะครับเพราะว่าราคามันสูงเกินไปสำหรับเซบีย่านะครับ อย่างที่บอกกันไปครับว่าเซบีย่าไม่ใช่ทีมที่มีเงินทุนหนาอยู่แล้วนะครับ ก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของอองโตนี่มาซิยาเดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะครับนะ ส่วนเรื่องของปอล ป็อกบากันหน่อยนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง โรมาโน่เนี่ยออกมายืนยันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Manchester United ได้มีการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับป็อกบาไว้พิจารณาไปแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับจนถึงตอนนี้แมนยูก็ยังรอคำตอบจากป็อกบาอยู่นะครับซึ่งนักเตะเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรเกี่ยวกับอนาคตจะอยู่หรือจะไปดีนะครับอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจน แมนยูก็รอไปนะครับซึ่งอย่างที่มีการเล่นข่าวกันออกมาแหละว่าแมนยูก็เหมือนกับทำใจแล้วแหละนะถ้าเกิดไม่ต่อสักทีก็ยอมปล่อยไปแบบฟรีๆอีกครั้งนะครับหลังจากจบซีซั่นไปเลย หรือมกราคมถ้าเกิดมีข้อเสนอที่ชัดเจนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นจริงเป็นจังเข้ามาเท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องราวของเอเดสันคาวานี่ครับล่าสุดเนี่ยเอเย่นของนักเตะก็ออกมาปั่นกระแสเรื่องของการย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเอเย่นของเอเดสันคาวานี่เนี่ยบอกว่านักเตะเนี่ยเริ่มที่จะไม่มีความสุข ภายในทีมสโมสร Manchester United แล้วนะครับซึ่งนักเตะเนี่ยมีความต้องการอย่าง สุดๆแหละก็คือเรื่องของการอยากใกล้ชิดกับครอบครัวอยากเดินทางไปหาครอบครัวแบบง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องมีนโยบายไม่ต้องมีอะไรที่ ติดมัดแบบว่าการเดินทางที่ยากลำบากนะครับเพราะว่าในอังกฤษเนี่ยเวลาเดินทางเข้าออกเนี่ยมันลำบากอยู่แล้วนะครับมันอาจจะมีการกักตัวนู่นนี่นั่นนะครับอย่างที่คาวานี่เนี่ย เคยบ่นกันเอาไว้แหละนะ ทีนี้การย้ายออกจากอังกฤษไปหาลีกที่สามารถเดินทางไปหาครอบครัวได้แบบง่ายๆเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับ ซึ่งว่ากันว่าบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับก็มีการยื่นข้อเสนอกันเข้ามาแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่เอเย่นบอกนะแต่น่าจะไม่ใช่ ลีกบราซิลที่เป็นเป้าหมายหลักนะครับซึ่งถ้าเกิด ไม่ได้บาร์ซ่าจริงๆนะครับ ก็น่าจะเป็นลีกบราซิลที่เป็นลีกรองลงมาที่ทางคาวานี่น่าจะเลือกไปนะครับแต่ว่าตอนนี้รอคำตอบกันว่าเจ้าตัวจะไปบาร์เซโลนาไหมซึ่งตอนนี้กระแสแรงมากนะครับ ส่วนประเด็นปิดท้ายกันเนี่ยก็เป็นการคาดการณ์ออกมาจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ย มีการคาดการณ์กันออกมานะครับว่าในช่วงซีซั่นหน้าเนี่ยถ้าเกิดแมนยูคว้าตัวเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์แล้วก็อามาดูไฮดาร่าเข้ามาเสริมเพิ่มเติมภายในทีมเนี่ยจะมีการจัดทัพอย่างไรนะครับ ตามการคาดการณ์จาก เอ็ม อี เอ็น เนี่ยเขาก็บอกว่ารังนิกเนี่ยก็ยังคงใช้ สี่ สอง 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 ตามที่ตัวเองถนัดนั่นแหละ ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยก็คงที่จะเป็นเดวิดเดกานะครับที่จะเป็นตัวจริงนะฮะแล้วก็ดีโน่เนี่ยก็ถ้าเกิดยังไม่ย้ายเนี่ยก็เป็นตัวสำรองต่อไปนะครับ ในด้านของแนวรับเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นวันบิซาก้าครับที่กลับมาเป็นตัวจริงนะครับ แล้วเดียโกดาโลเนี่ยก็น่าจะเป็น backup แหละแต่ว่าวันบิซาก้าก็ต้องมีการเร่งรีดฟอร์มการเล่นให้เบียดแย่งตำแหน่งกับเดียโกดาโลกลับมาให้ได้เสียก่อนนะครับ โซนเซนเตอร์คู่เนี่ยนะครับถ้าพร้อมกันหมดก็น่าจะเป็นราฟาเอลวารานแล้วก็เฮเลแม็กไวร์ดีสุดแล้วนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นลุคชอเหมือนเดิมนะครับ ส่วนมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยนะครับก็แน่นอนครับว่าน่าจะเป็นอามาดูไฮดาร่า อย่างที่เราคาดการณ์กันเอาไว้หรือว่าเราอยากเห็นนั่นแหละ แล้วก็เฟร็ดเนี่ยก็จะยืนคู่กับทางไฮดาร่าไปเลยนะครับ ส่วนสกอตต์แมคโทมิเนเนี่ยอาจจะต้องหลุดเป็นตัวสำรองกันไปนะครับนะเนื่องจากว่าหลังๆเนี่ยผลงานก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาอีกนะครับเป็นตัวรุกเนี่ยก็จะมีบรูโน่เฟอร์นันเดสมีเจดอนซานโชนะครับยืนหลังกองหน้าคู่อย่างโรนัลโดแล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์อย่างที่เราได้เห็นกันนะครับ โอเคนี่คือการคาดการณ์นะครับจาก เอ็ม อี เอ็น ในช่วงซีซั่นหน้าว่าแมนยูน่าจะจัดระบบแบบนี้ถ้าเกิดคว้าตัวไฮดาร่าแล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ได้ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ